นี่คือเรื่องราวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับคุณแม่นะครับ ซึ่งเห็นเต็มฟีดโซเชียลเมื่อวานนี้ สัมพันธ์ร้าวหนักเกิดอะไรขึ้นกับสองแม่ลูกเจนนี่แล้วก็คุณแม่นะครับ เดี๋ยวแคนเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้แคนจะมาสรุปเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสองแม่ลูกครับก็คือคุณเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับกับแม่เกดก็คือเป็นคุณแม่ของเธอ คือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ช่วงเดือนสิงหาคมก็มีดราม่ามาแล้วเมื่อเนเงิน ซึ่งเป็นอดีตแฟนหนุ่มของเจนนี่เนี่ยออกมาบอกว่าแม่เกดได้ยืมเงินของตัวเองไป 100,000 บาท แล้วก็ยังไม่ได้คืนสักทีครับเป็นเวลานานถึง 8 เดือน และที่ต้องออกมาทวงเนี่ยเพราะว่าประสบปัญหาทางการเงินทำให้ทางเจนนี่ต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อชี้แจงทั้งน้ำตา โดยให้เหตุผลบอกว่ามีเงินแต่ไม่เลือกที่จะไปใช้หนี้ให้แม่ในทันที เพราะปัญหาหนี้สินของแม่นั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆและเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่สามารถแก้ไขได้ อย่างเช่นการลงทุนกับหวย และเธอบอกว่าการแก้ปัญหาก็คือแม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง และทำงานหาเงินใช้หนี้ด้วยตัวเองครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับในเวลาต่อมาเจนนี่ก็ตัดสินใจช่วยคุณแม่ของเธอก็คือจ่ายหนี้ 100,000 บาท โดยบอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในการหางานให้แม่ จนสามารถนำเงินไปคืนได้ ตอนนั้นทุกคนก็คาดว่าเรื่องราวความสัมพันธ์เช่นนี้ก็อาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยแม่เกดออกมาโพสต์ข้อความในเชิงตัดพ้อก็คือบอกว่าขออนุญาตขอโทษทุกๆคนทางช่องทางนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไว้จะกลับมา ต่อมาเจนนี่เนี่ยก็โพสต์ว่าปัญหาครอบครัวมีกันทุกบ้านทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และทุกคนในบ้านต้องร่วมมือกัน บางครั้งมันอาจจะเจ็บปวด แต่ถ้าแก้ปัญหาตรงจุด มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นซ้ำซากแน่นอน เลิกสงสัยเลิกตั้งคำถามในทางลบ คนเราเจออะไรมาคนละแบบ และมีวิธีการในการแก้ปัญหาที่ต่างกัน และเมื่อวานช่วงเช้าครับ เจนนี่ได้โพสต์แชทของเธอกับแม่ครับ ซึ่งในแชทเนี่ยแม่เกดได้บอกว่า ลูกรับได้ไหมถ้าแม่ต้องถูกคนอื่นโพสต์ประจาน ลูกยืนยันสิ่งที่ลูกพูดใช่ไหมว่าจะให้แม่รับเวรรับกรรม ข่าววันนี้มีแต่คนด่าแม่ ลูกไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม แม่จะไลฟ์บอกเรื่องทั้งหมดที่แม่ผิด เรื่องที่แม่เจอ เรื่องที่แม่ไม่ได้รับเงินเดือน แม่ขอปกป้องตัวเองบ้าง ซึ่งในแชทเนี่ยเจนนี่ก็เตือนว่าโซเชียลมันแรง ยิ่งทำให้คนด่าแม่ ถ้าแม่ทำแล้วสบายใจแม่ทำเลย แต่ถ้าแม่ทำเพื่อประชดประชันมันไม่ได้ผล หลังจากข้อความนี้แม่เกดก็ตอบกลับเจนนี่บอกว่าได้ค่ะ รอ 11 โมง ซึ่งเจนนี่เนี่ยได้เขียนแคปชั่นเป็นภาษาใต้บอกว่า มีคู่กรณีเป็นแม่ครับ เอาเลยแม่ พูดให้หมดเรื่องในบ้าน มันได้จบแบบจริงๆสักที เหนื่อยแล้วขี้เกียจมาปิดบังสร้างภาพอะไรแล้ว ถ้าแม่สบายใจแม่ทำเลย สนุกไม่ใช่หรอ ไม่ต้องหยุดเอาให้สุด ให้คนได้พูดกันทั่วประเทศไปเลย 11 โมงเริ่ม เจ้าหนี้ทั้งหลายไม่ต้องทักมาหาเจนนี่นะคะไม่รับเคสแล้วค่ะถึงใครที่แม่ยืมไปก็พิจารณาเอาเองในส่วนที่เจนนี่ให้จบแค่วันนี้หลังจากนี้จะไม่แตะไม่ต้องไม่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แล้วเคลียร์ให้จบก่อนเด็กๆ2คนโตขึ้นมารู้เรื่องจะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้นซึ่งหมายถึงลูกของเธอนะครับและบอกว่ารักแม่นะรักมากรักมาตลอดแต่ไม่ไหวละเฝ้าเลยวันนี้โพสต์ทั้งวันรอดูก่อนว่าแม่จะพูดอะไรบ้างเอาให้จบ และพอ 11 โมงเนี่ยแม่เกดก็ไลฟ์ครับ โดยยอมรับว่า3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหนี้จริงแต่หนี้ไม่จบเพราะว่ามีหนี้เก่าการเป็นหนี้เกิดจากความผิดพลาดในการลงทุนเรื่องหวยแต่ตัวเองก็เล่นหวยด้วยโดยในตอนหนึ่งของการไลฟ์เนี่ยบอกว่าเคยได้เงินเดือนเดือนละแสนครับแต่หลังจากมีปัญหากันเนี่ยก็หยุดไปพักใหญ่และไม่ได้รับอีกเลยซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเงินเดือนที่ว่าเนี่ยเป็นเงินเดือนที่เจนนี่ให้แต่ว่าต่อมาก็ได้หยุดให้ไปเธอบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่หาเงินได้ด้วยตัวเองจึงไปซื้อบ้านหนึ่งหลังเพื่อที่จะได้มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองและเปิดร้านผ้าตามที่อยากทำซึ่งร้านขายผ้าและรถเธอนั้นได้ไปยืมเงินมาพร้อมถามคนที่ดูไลฟ์ว่าแม่อยากมีบ้านมีรถมันผิดหรอ นอกจากนี้เธอยืนยันว่าไม่เคยเข้าบ่อนตามที่ถูกกล่าวหา อีกหนึ่งเรื่องที่มีการชี้แจงก็คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเธอนำรถมินิคูเปอร์ไปจำนำและเจนนี่เนี่ยต้องไปไถ่คืนให้แล้ว2ครั้งเธอบอกว่าที่เอาไปจำนำเนี่ยเพราะมันเป็นรถที่เธอซื้อให้เจนนี่และบอกด้วยว่าคิดถึงหลานแต่ไปหาไม่ได้เพราะเขาไม่ให้ไป ทำให้ระหว่างไลฟ์เนี่ยเจนนี่ก็โพสต์ชี้แจงนะครับโดยเรื่องรถเนี่ยเธอบอกว่ารถเบนซ์ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดกับคุณแม่เกดแต่มีปัญหาเพราะว่าเป็นรถมือสองจึงได้คืนรถไปจากนั้นเนี่ยก็เลยให้แม่เลือกว่าจะซื้อรถไฟฟ้ามือหนึ่งให้หรือจะเอามินิคูเปอร์ไปใช้แทนซึ่งรถมินิเนี่ยก็เป็นรถที่แม่กับแฟนคนเก่าเนี่ยซื้อในนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นและเธอก็รับภาระผ่อนเองมาตลอดนะครับและหลังจากที่แม่เอาไปจำนำ2ครั้งเธอก็ไถ่กลับมา2ครั้งและเห็นว่าครั้งนี้แม่ไม่มีรถก็เลยให้กลับไปใช้อีกรอบเพราะว่าอยากให้แม่มีรถขับแต่ที่ไม่ได้โอนเป็นชื่อแม่เนี่ยเพราะกลัวว่าเหตุการณ์เดิมๆมันจะเกิดซ้ำอีก นอกจากนี้เจนนี่ก็โพสต์เรื่องเงินเดือนนะครับบอกว่าเคยให้แม่เดือนละแสนแต่แม่ขอเบิกล่วงหน้าตลอดเธอให้ทีละเป็นล้านแต่ว่าหลังๆเนี่ยขอใหม่ลดเหลือ 50,000 ล่าสุดลดเหลือ 20,000 และแม่ก็เป็นคนประชดเองว่าไม่เอาแล้ว เมื่อเดือนล่าสุดซึ่งเธอก็ได้แนบแชทมาด้วยนะครับส่วนประเด็นเรื่องของการเจอหลานเจนนี่บอกว่าให้แม่เจอหลานเฉพาะช่วงที่ยิวสามีของเธอไม่อยู่บ้านเพื่อเลี่ยงความอึดอัดย้ำว่าไม่ได้กีดกันแต่ต้องการรักษาความเป็นครอบครัวไว้ครับ จากนั้นเจนนี่ก็ไลฟ์บ้างนะครับโดยเป็นการไลฟ์ทั้งน้ำตาแล้วก็บอกว่าตลอด3ปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาทั้งหมดในบ้านเกิดจากเรื่องเงินของแม่ที่วนซ้ำไม่จบและปัญหานี้ทำให้เธอทะเลาะกับสามีจนเกือบจะเลิกกันหลายครั้งแล้วก็ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างแม่กับสามีเพื่อคอยปกป้องไม่ให้ใครต้องเจ็บนะครับเธอบอกว่ายังรักแล้วก็อยากให้แม่ดีขึ้นแต่ก็ถึงจุดหมดแรงที่จะปกป้องแล้ว สำหรับเรื่องบ้านของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับน้องสาวของเธอเนี่ยที่ซื้อไว้แต่ก็ถูกแม่เอาไปจำนำเธอเลยให้เงินแม่5ล้านบาทเพื่อไปไถ่บ้านคืนแต่แม่ไม่ได้ทำจริงครับจนสุดท้ายบ้านก็กลายเป็นชื่อคนอื่นปัจจุบันเจนนี่เนี่ยจึงซื้อบ้านใหม่ให้กับลิลลี่ในชื่อของตัวเองเพื่อไม่ให้ใครมาแตะหรือว่าเกิดปัญหาเดิมซ้ำอีกต่อมาเรื่องมินิคูเปอร์ครับก็เช่นกันเธอก็เป็นคนผ่อนและก็ตามไปไถ่รวมแล้วกว่า4ล้านบาทและที่ไม่โอนเป็นชื่อแม่เนี่ยเพราะกลัวว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบเดิมและแม่ก็มีคดีทางการเงินหลายคดีเจ้าหนี้บางคนอาจจะเปลี่ยนจากค่าหวยมาเป็นสัญญาเงินกู้ซึ่งก็จะกลายเป็นหนี้ไม่รู้จบครับ เรื่องเงินเดือนเนี่ยเธอบอกว่าเคยให้แม่เดือนละแสนนะครับรวมถึงช่วยหนี้อื่นๆเป็นหลักล้านแต่แม่ก็มักจะพูดว่าลูกไม่ช่วยแม่ทั้งที่เป็นคนช่วยจ่ายแทนตลอดซึ่งแม่ของเธอนั้นชอบขอล่วงหน้าเป็น10เดือนรวมแล้วกว่า1ล้านบาทก่อนที่จะลดการให้เหลือเดือนละ 50,000 และสุดท้ายก็เหลือเดือนละ 20,000 ทำให้แม่ประชดว่าแม่ไม่รับแล้วนะครับและไปบอกคนอื่นว่าลูกไม่ให้เจนนี่เล่าด้วยว่าแม่มักจะยืมเงินเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างพร้อมกับพูดให้คนเข้าใจว่าลูกไม่ช่วยทั้งที่ช่วยทุกครั้งและเธอก็ได้เตือนคนที่สงสารแม่เธอว่าสงสารได้แต่อย่าให้ยืมเงินเพราะสุดท้ายลูกต้องจ่ายแทนเสมอเธอยังฝากถึงเจ้าหนี้นะครับว่าถ้าเป็นหนี้ในระบบก็ให้ฟ้องได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นหนี้หวยหนี้นอกระบบก็ต้องทำใจเพราะว่าเธอจะไม่จ่ายแทนอีกครับส่วนอีกเรื่องที่ควรให้ความสนใจก็คือกรณีปัญหาระหว่างแม่เกดกับยิวซึ่งเป็นสามีของเจนนี่ก็บอกว่ายิวนั้นเคยทะเลาะกับแม่อย่างรุนแรงครับเพราะว่าแม่มาไลฟ์กับหลานโดยไม่บอกล่วงหน้าครั้งนั้นทั้งเจนนี่และยิวเนี่ยไม่คุยกันเป็นอาทิตย์เธอเล่าว่ายิวนั้นเคยบอกตรงๆว่าขออยู่ห่างจากแม่เพราะไม่อยากเห็นปัญหาเดิมซ้ำหลังจากนั้นจึงให้แม่มาเจอหลานเฉพาะวันที่ยิวไม่อยู่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาครับเจนนี่บอกด้วยว่าแม่มักจะขู่จะพูดถึงยิวเพื่อให้คนเกลียดยิวแต่ยืนยันว่าต้นเหตุจริงๆของทุกเรื่องก็คือเรื่องเงินครับ และในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับยิวเองก็ออกมาไลฟ์บ้างนะครับโดยเล่าถึงสาเหตุที่ทะเลาะจนแตกหักยิวเนี่ยบอกว่าแม่เกดและแฟนเนี่ยโทรไปบอกแม่ของยิวว่าให้เลิกกับเจนนี่และเอายิวกลับบ้าน ยิวบอกว่าแม่เกดเนี่ยเรียกยิวด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและบอกว่าเจนนี่เปลี่ยนไปก็เพราะเขาปั่นหัวให้เจนนี่เกลียดครอบครัวไม่ช่วยเหลือครอบครัว และบอกด้วยนะครับว่าถ้าแม่ของยิวไม่มาเอายิวกลับก็จะสั่งคนมาเก็บครับ เขาบอกว่าไม่ว่าเจนนี่จะเจอเรื่องร้ายแรงแค่ไหนเขาก็เป็นคนแรกที่ปกป้องแล้วก็อยู่ข้างเสมอแม่ลูกจะล้มไม่ได้เพราะลูกต้องการแม่แต่ในวันที่เจนนี่แย่ที่สุดครับยิวเลือกใช้คำว่าป้าคนนั้นเขาอยู่ไหนปากบอกว่ารักหลานเจนนี่ท้องก็ยังถูกขูดรีดแล้วก็กดดัน ส่วนที่ลิลลี่เกลียดเขาเนี่ยก็เพราะว่าเขาเกลียดแม่เกด แต่ถ้าวันหนึ่งลิลลี่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็จะเข้าใจ ยูบอกว่าขอไม่เจอแม่เกดอีกต่อไปไม่ขอยุ่งตลอดชีวิต ขอบ้านเขาก็ให้แต่เอาเงินไปผลาญกับค่าหวย อย่างนี้หรอที่เรียกว่ารักหลาน เรื่องนี้จะจบที่ตรงไหนยังไม่มีใครรู้นะครับ เราก็รู้แค่ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เจ็บปวดทุกคนครับ เวลามีปัญหากับคนในครอบครัว ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะการตัดสินใจเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหตุผล 100%แต่ว่ามันมีความรู้สึกความผูกพันของครอบครัวมาด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราทำได้เพียงส่งกำลังใจ ขอให้ทุกอย่างดีขึ้น เพราะว่าการมีปัญหาในครอบครัวนั้น ไม่มีการจบที่มันมีความสุขเลยสักครั้งครับ